สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ค่ะวันนี้มีคำถามจากคุณวราดีนะคะคุณวราดี เข้าไปฝากข้อความข้อความไว้ใน แฟนเพจหรือว่าทิ้งหรือว่า Facebook ทิ้งเนี่ยนะคะแล้วก็ ไปฝากเอาไว้ฝากเอาไว้ได้เลยนะคะยังไงก็เห็นนะแต่ถ้าไปฝากไว้ที่อื่นบางทีมันอาจจะลืมได้แต่ฝากไว้ใน Facebook ทิ้งเนี่ยยังไงก็เห็นนะคะเพราะว่าจะมีสัญญาณเตือนอยู่แล้วนะคะมีเครื่องหมายเตือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเห็นแน่ๆคุณวราดีถามว่ากลับมาแล้วหรือยังจากอินเดียกลับมาแล้วใช่ไหมคะกลับมาแล้วค่ะคุณวราดี แล้วก็คุณวราดีก็ถามต่อว่าได้ยินเล่าให้ฟังว่าไป ที่ในที่ที่ไม่คุ้นชินเนี่ยมันจะทำให้เรามีกุศลเกิดไม่เข้าใจค่ะช่วยอธิบายต่อหน่อยอ่าอย่างนี้นะคะคุณวราดีคะ คือก็เล่าให้ฟังนะคะว่าไปอินเดียเนี่ยมันจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะมันจะไม่สะดวกสนุกสนานสบายใจ สบายกาย เหมือนกับในบ้านเรา แต่ว่า มันจะทำให้เราถึงความเป็นกุศลมากกว่า เพราะความลำบากนี่แหละ ตรงนี้แหละที่คุณวราดีสงสัยนะคะเอ๊ะทำไมลำบากลำบากแล้วมันจะเป็นกุศลได้ยังไงนะคะคือเราลองคิด นะคะลองใคร่ครวญดูว่าเวลาที่เราอยู่ในที่สบายอย่างเช่นอยู่ในบ้านของเราเนี่ยสะดวกไปหมดซะทุกอย่างเลยน้ำก็ไหลนะคะไฟก็มีจะกินอะไรก็ ดูดีไปหมดนะคะจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดถนนหนทางถึงแม้ว่าจะรถเยอะแต่เราก็เป็นระเบียบ พอสมควรทีเดียวแหละ ถ้าเปรียบเทียบกับอินเดียแล้วอินเดียเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าการสัญจรไปมาบนท้องถนนหนทางเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีที่กั้นกลางมีเกาะกลางมี barrier บ้านเราเรียกอย่างเงี้ยนะคะ barrier ขวางเอาไว้เนี่ย เขาก็ยังมา ในที่ที่ไปเนี่ยเขาก็ยังสวนมาได้ <laughs> เพราะว่าตรง ทางของเขาเนี่ยมันไม่เดินเพราะฉะนั้นเข้ามาทางนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมาบนถนนหมดนะคะการจะตากปลาการจะตากเสื้อหรือว่าจะกองของเขาก็มาวางไว้บนถนนเพราะเขาถือว่าถนนคือที่สาธารณะเพราะฉะนั้นเขาก็ทำได้ แล้วก็วัวนะคะวัวก็ ออกมาเดินกันตามท้องถนนหนทางแล้วก็ อึนะคะ <laughs> หรือว่าจะอุจจาระปัสสาวะเนี่ยโอ้เต็มท้องถนนหนทางไปหมดมันก็เยอะแยะมากมายแต่เขาก็อยู่กันได้ แล้วเราล่ะสภาพแบบนี้เราไม่คุ้นแน่นอนนะคะบ้านเราไม่ได้เป็นแบบนี้บ้านนอกเราเองตามชนบทเองก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ย เราก็จะเกิดการจัดใจของเราเองจริงๆแล้วมันเป็นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วด้วยซ้ำไปว่าเราสามารถที่จะวางใจของเราเนี่ยจัดใจของเราให้มันเป็นยังไงให้มันรับสภาพได้เพราะ อยู่ตรงนั้นแล้วมันหนีไม่พ้นนะคะจะนั่งเครื่องบินมาตอนไหนจะขอกลับมันก็ไม่ได้มันถอยไม่ได้เพราะระยะทางของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวกำหนด นะไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าจะถึงเวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้ไม่ มันอยู่ที่สถานการณ์บางทีแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะคะแค่ร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยก็ใช้เวลา หก เจ็ด แปด ชั่วโมงก็เป็นได้มันอยู่ที่สถานการณ์เราไปไหนไม่รอดว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ในสภาพนั้นแล้วก็ต้อง จัดใจของเราให้ได้วางใจของเราให้ถูกเพื่อความสบายใจ เพราะโดยพื้นฐานแล้วเราต้องการความสบายใจเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดใจของเราได้อันนี้แหละคือกุศลนะคะเพราะถ้าหากว่าเราอยู่บ้านเราเราไม่ได้เจอสภาพแบบนี้เนี่ยเราเอ๊ะมาเจอแบบนี้เราไม่ชอบเราหนีไปที่อื่นนะคะหรืออาหารแบบนี้เราไม่ชอบเราก็ไปเลือกกินอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้สะดวกสบายมันก็ไม่เกิดการจัดใจก็ไม่เกิดเพียงแค่เปลี่ยนอารมณ์เท่านั้นเอง แต่ไปตรงนั้นแล้วเนี่ยมันต้องทำใจ มันต้องจัดวางใจของเราให้เราชื่นมื่นเพราะฉะนั้นการเดินทางตลอดเส้นทางที่ไปเยือนสังเวชนียสถานสี่ตำบลเนี่ยเราจะจัดใจของเราได้อย่างชื่นมื่นนะคะผู้คนก็ปิติรู้สึกเป็นสุขไม่เหนื่อยซะด้วยซ้ำไปอันนี้แหละค่ะก็เลยเป็นวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งที่ที่เราควรจะไปกันนะคะแต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่า ถึงไม่ได้ไปก็ไม่ทุรนทุรายไม่เดือดร้อนว่าจะต้องไป จะต้องไปอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายปัจจัยทีเดียวที่จะทำให้เราไปถึงที่นั่นได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าหากว่าเราได้เข้าถึงธรรมชาติเข้าถึงธรรมะได้เลยนะคะเห็นความเกิดดับเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่คือธรรมะแล้วที่เราจะเข้าถึงได้ฝึกจิตใจของเราแล้วเราก็จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้แล้วเราก็จะเห็นสิ่งใดในโลกที่เปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วเราก็จะสบายใจสบายใจนะคะก็ขอตอบคำถามคุณวราดีขอบคุณนะคะที่แบ่งปันคำถามของคุณคือการแบ่งปันค่ะถามมาได้ที่หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่ฝากไว้หรือจะเข้าไป ที่ Facebook หาคำว่าทิ้งภาษาไทย แล้วก็เข้าไปกดไลค์จะได้รู้จักกัน และจากนั้นก็ฝากไว้ในกล่องข้อความและจะนำมาตอบ เพราะคำถามของคุณคือการแบ่งปัน วันนี้ลานะคะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ที่นี่ที่เดิม สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ สวัสดีค่ะ.